ชื่อยืนยงครับจังคนิภาพร
ต้นทุเรียนมูซานคิงลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไก่3 ปีแล้วตอนนี้
อ๋อ
ไก่3 ปีแล้ว
ค่ะแล้วเรารู้จัก
ปลูกเดือนมิถุนา
อืม
เนี่ยก็ซื้อจากเขานี่แหละ
อ๋อ
อ๋อแล้วเราไปรู้จักได้ยังไงคะพันธุ์ Musanking
เข้าไปเลือกเองถึงปะรำเลยเลือกเองหยิบเองเลย
ฮะ
คัดเอง
เรารู้จักพันธุ์ Musanking ได้ยังไงคะ
ก็นี่ไงก็เขาทำพันธุ์อยู่ตรงนี้เอง
อืม
แล้วเราเคยทำสวนทุเรียนมาก่อนไหมคะ
เคยแต่มันตายเยอะ
อืม
หมอนอะไรมันตายเยอะ แล้วที่ตรงนี้มันต่ำ ก็เลยเอ้าอย่าไปเสี่ยงก็พันนั่นเลย
อืม
ลองไอ้พันนี้มันจะได้เผื่อทนหน่อยไงนะ
อืม
เราได้ยินว่ามันทนแข็งแรงไง
ก็ดูใน
อืม
YouTube อะนะโอ้ยเขาต้นใหญ่ๆทั้งใต้อะนะ
อ๋อติด
เขาก็ท่าทางน่าจะทนฟ้า คือพื้นที่มันต่ำอะตรงเนี้ยนะ พูดไงถ้าทำนาก็ทำได้ตรงนี้นะ
แล้วเท่าที่ปลูก
<laughs> โอ้โห
แล้วเท่าที่ปลูกมาลุงคิดว่ามันทนไหม จากความ
แต่โตเร็ว
อืม
โตเร็ว
ที่ดูอะโตเร็วแต่ทนต้องรออีกพัก
โตเร็ว อืม อ่าทนก็ต้อง
ยังไม่ คือทนไม่ทนเรายังไม่รู้มันจนมาอยู่ ทางนี้ไม่รู้มันจะทนจริงเปล่าแต่ของเขาทน
อืม
แต่โตเร็ว
อ่ะนะ
อ๋อ
แน่นอน
แต่โตเร็วยอมรับว่าแตกใบเร็ว
โต เมื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นใช่ไหมครับ
อย่าโตเร็ว
อืม
อย่างใบแก่นะไม่ถึง2 อาทิตย์อ่ะ ปิ่มหางปลามาอีกแล้วอ่ะ
คือมันนะมันแตกใบเร็ว
ใช่ครับ
อืม
จ้องจะไปอย่างเดียวอ่ะ
แต่ทนต้องดูอีกหลายปีเขาจะรู้นะ
อ่าดูโดยรวมแล้วโอเคใช่ไหมครับ
ก็ใช้ได้นะมันก็โตดี
ทีนี้เห็นสวนลุงทำพิเศษมากเลยมีการ
โอ้เสริมขาเนี่ย
ทำราก เติมคาน
ขานะครับ
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมันเป็น
ก็มันที่ต่ำก็เลยกลัวโดนลมเดี๋ยวมันจะโค่นล้มง่ายไง
อืม
ก็เลยเอาต้นเม็ดมาเสริมขาหน่อย ก็มันบางต้นมันก็ไม่ พูดง่าย เราทำแบบไม่ได้เตรียมตัวนะ
อืม
พอปลูกเสร็จนึกได้ หาต้นเม็ดที่มันก็ เหมือนเราปลูกแบบ ยังไงอ่ะ ปลูกแบบไม่ได้เตรียมอ่ะ
อืม
บางต้นมันก็ตายก็ปล่อยมัน
อืม
บางต้นก็ติดแต่ส่วนใหญ่จะติด
อืม
ที่ไม่ติดน้อยมาก
อืม
แลดูแข็งแรงกว่าเดิม
ดีมันจะช่วยค้ำช่วยอะไรเหมือนค้ำยันน่ะนะ
ฮะ
จะค้ำยันได้ดี
ลุงก็จะปลูกห่างๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็เหมือน ไปค้ำมันอยู่
นั่นแหละปลูก
โน้มไปเหรอคะต้องโน้มไป
ไปค้ำมัน
ห่างจะดี
อ๋อ
อืม
ห่างเกือบเม็ดน่ะจะดีนี่ยังชิดเป็นนิดนะพูดไปอ่ะ
ก็คือเอาไว้ค้ำยันไว้ช่วยหาอาหาร
เนี่ยหาอาหารก็ผลพลอยได้แต่ไอ้ค้ำยันเนี่ยมันเป็นหลักของมันมันต้องค้ำอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
นะ
ก็คือที่ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม
ที่ต่ำ
อืม เมื่อก่อนปลูกปาล์ม
ปาล์มก็เนี่ยต่อปาล์มยังอยู่
อ๋อ ครับ
ก็ปาล์มมัน3 บาทก็ไม่ไหวอ่ะนะ
อืม
ปาล์ม3 บาทก็ต้องเอาออก ทุเรียนก็ เหมือน น่าจะดีกว่า
ครับ
น่าจะดีกว่า
แล้วลุงปลูกทุเรียนพันธุ์อื่นบ้างไหมครับ
มี
มีพันธุ์
ไอ้พันหมอนก็มี
อ๋อ
นวลทองจันทร์ก็มี
มันโตดีไหมครับ
ดี
Musanking การโตมัน
ดี
ตัวดี
โตดีผมทำแบบปล่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ทำแบบปล่อยๆ
ขนาดนี้ปล่อยๆนะเนี่ย
ขนาด
ทำแบบ
โอ้โห
ปล่อย
ปล่อยๆนานๆฉีดยาทิ้ง
พุ่มสวยนะครับแต่งพุ่ม
นั่นแหละ นานๆฉีดยาทิ้ง
นี่ลุงฉีดยา กี่วันครั้งอะประมาณ
โอ้ย 20เนี่ยเป็น20เนี่ย
20 กว่าวัน
ต้องได้เกือบ20เนี่ยจะฉีดสักทิ้ง
ยัง
จะทำแบบปล่อยหน่อยๆเงี้ยนะเรา
อืม
เราก็จะเน้นฉีดช่วงใบอ่อนนะพวกแมลงพวกอะไรมันชอบมากินไง
อย่าไป เนี่ยสัก 4-5 วันยังจะฉีด
ใช่
สัก 4-5 วันก็เอาได้ละ
แสดงว่าก็ไม่ต้องดูแลเยอะ
คือพยายามจะทำแบบปล่อย
อืม
มีเวลาไปเที่ยวเยอะขึ้น
ทำ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คือแข็งแรงเองมันไง
<laughs> อ๋อแข็งแรงมัน
แข็งแรงเองมันดูมั่ง เราอย่าไป
ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้บ่อย
ก็เดือ
อ๋อ
นกับศาสตร์บาง
ปุ๋ยอะไรคะใช้ปุ๋ย
ๆส่วนใหญ่ก็ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดพวกเนี้ย
อืม
เน้นทางอินทรีย์
จะเน้นอินทรีย์
นะ ทางใบก็ไม่ค่อยเน้น
โอ้ยใบอาหารเสริมไม่เคยใส่
เคยอะ
อ๋อลุงไม่เคยใส่
เลย นานๆจะใส่ฟอยเจนสักที
อ๋อ
นานนานๆทีแต่ปุ๋ยไม่เคยปุ๋ยทางใบไม่เคยเลย
ตรงนี้ประมาณกี่ต้นนะลุง
100 ฝาต้น
100 กว่าต้นชุดแรกเลยป่ะครับ
ก็ซื้อมา <laughs> ที่แรกเนี่ย100
เออชุดแรกอะ
ฝาต้นได้ มันยังเล็กอ่ะมันก็ได้เท่านี้เอง
อืม
ก็ถือว่า
งามเลยนะเนี่ย
โตดี
ปีหน้าเห็นว่าลุงจะไว้ผลผลิตอะครับ
ต้องดูก่อนนี่ต้นมันจะขนาดไหนไม่รู้นะ
อืม
กว่าจะถึงตอนนั้น ถ้า
เอาแน่
อืม
มันโตพอก็
เคยเห็นเนื้อเคยเห็นอะไรหรือยังครับ
เคยเห็นแต่ในรูป
อ๋องั้นปีหน้าก็ต้องลอง
ตัวจริงเนื้อจริงๆยัง
ปีหน้าก็ต้องลองของจริง
ยัง มีคนมาให้ชิมเหมือนกันแต่มัน ไม่รู้มันยังไง
อืม
ต้องชิมของตัวเอง
อืม ต้องของตัวเองแหละครับ
ก็
แล้วเรามั่นใจ เรื่องตลาดยังไงบ้างครับ
โอ้
<laughs> ตัวมูซังคิง
อืม
พวกนี้ถ้ามันอร่อยจริงมันก็ไม่น่ามีปัญหานะแต่คุยเหมือนคุยเจเบ้นเงี้ยนะเ
ไม่นั่น
อ่าฮะ
ขาก็อร่อยเหลือเกินนะ
อืมแต่ก็ยัง
ก็เจเบ้นเขาก็อร่อยกันนะ
แต่ก็ยังมั่นใจอยู่ยังไม่เคยชิมแต่ก็ยังมั่นใจอยู่
เอ้าก็เขาปลูกกันเยอะแยะ
อืม
เรานะ
อืม
แล้วที่เราต่ำก็ไม่อยากเตียงพันธุ์อื่นไง
อ๋อแสดงว่าอันนี้มันก็ต้องทนโรคกว่า
เนาะ ก็ดูมันน่าจะทนนะ
อืม
ก็ดูดิไซส์เสมอกันหมดนะแทบจะไม่มีต้นแซมเลยอะ
อืมอืม
ถ้าแบบบางสวนก็จะมีแบบต้นแซมอะไรบ้างเงี้ย
อืม
แต่นี่คือไซส์เสมอกันเลย
จริงๆถ้ามันทนจริงก็ดีนะ
อืม
ใช่ครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลามา
ทน
อืม
ตั้ง
นะไม่ต้องเสียเวลาปลูก
นี่มีตายบ้างเหรอครับ มีซ่อมไหม
มีเหมือนกันข้างในก็มีตาย
อืม
แต่ไม่เยอะใช่ไหม
ตายไม่เยอะไม่กี่ต้น
ตายเพราะต้นยาง
ส่วนใหญ่
ลาใบยาง <laughs> ตายแค่ฝั่งที่ติดต้นยางใช่ไหมครับ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ผมก็มันเป็น ไม่รู้โรคมาจากใบยางเนี่ยผมก็คิดงี้นะ
อืม
มันเป็นโรคชนิดเดียวกัน
ไม่รู้มันจริงๆมันเป็นอะไรเปล่า
พืชใกล้เคียงกันนะ
เออมันพืชใกล้เคียงกันนะครับ
ก็ยางมันใบยางเน่ามันมีเชื้อรา
อืมใช่ครับอันนี้ลุงให้น้ำบ่อยไหมครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะวันเว้นวัน
อืม
วันเว้นวัน
เราเปิดนานไหมครับวันหนึ่ง
ก็ เป็นชั่วโมง
อืม
บางทีก็40แล้วแต่เวลาไอ้กำหนดแล้วไม่ได้กำหนดจริงอะ
อ๋อ แล้วแต่เวลาเราสะดวก
40 50 60แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่เวลาเราสะดวก
ตามที่เราอยากเปิดอะนะ พอเรารีบก็เหลือ30ก็ได้
<laughs>
<laughs> เรารีบจะต้องเอ้ยวันนี้แลเหมือนว่าเวลาจะไม่พอเอ้า30ก็พอนะ
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นั่นนะ
30 40 กินได้
แต่ถ้ามีเวลาก็จะให้เป็นชั่วโมง
อืม
ถ้า
พ่นยาโรคบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็นะพยายามถึงเป็น20วันแล้วจะอยากฉีดทิ้ง
อืม ช่วงนี้เพราะเขาสมิงฝนตกบ่อยมันก็ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยอะไรใช่ไหมครับ
คือมันยังเล็กด้วยนะมันก็ยังไม่รู้
ยิ่งหน้าฝนยิ่งเขาสมิงตกบ่อยมากอะ
อืม
ของเราเนี่ย
ยังไอ้โรคใบติดเนี่ยต้นเล็กๆมันจริงๆมันก็ไม่ค่อยเป็นนะมันต้องเกือบชนกันก็เนี่ยถ้าพ่นยาบ่อยมันจะ
อืม
ดำปื้ออย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เนี่ย ยาลาแทบไม่เคยใส่อ่ะ ก็ต้นมันเล็กไงยังไม่อยากจะไป
อืม
ดูแลมันจริงจังอะไร
รอให้
เนี่ย หลังใบ
มีผลผลิตก่อนค่อย
เนี่ยหลังใบยังดำปีเลยเนี่ยถ้าสังเกตนะ
เข้มข้น
อืม
แล้ว ฉีดยาผมไม่เคยฉีดใต้ใบ
อืม
ฉีดแต่ด้านบนฟบฟบฟบก็พอแล้วเฉยชบโฉบก็พอแล้วต้นไม้เล็กนะ ก็ใบเป็นไงเดี๋ยวมันก็พัดใบเองมัน พอใบใหม่ออกใบเก่ามันก็ทิ้งอยู่แล้วนะ ยังไม่ต้องไปสนใจมันเยอะ
แต่เราก็ใส่แบบชีวภาพมาตลอดเลยเป็นขี้ไก่อัด
นั่นแหละนั่นแหละส่วนใหญ่จะ
ไก่
อินทรีย์
แล้วเราใส่เคมีบ้างบ้างไหม
ปนบ้างแต่ว่าน้อยใช้เคมีเป็นส่วนน้อย
วันนี้ข้าว